สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้เราจะพาท่านไปติดตามชมการดำเนินงานของตามโครงการ สร้างจิตสำนึกต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ค่ะซึ่งเป็นโครงการของกองบัญชาการตำรวจสันติบาลนะคะ หน่วยตำรวจสันติบาลจังหวัดเชียงใหม่ได้มาจัดอบรมที่อาคารเฉลิมพระเกียรติวิทยาลัยเทคโนโลยีและการจัดการสารภี ตำบลหนองพึ่งอำเภอสารภีจังหวัดเชียงใหม่ เราจะตามไปดูกันนะคะเชิญค่ะ
มีบ้างละ โอ้ตอนนี้เสียงมาแล้ว อารมณ์เริ่มแจ่มใสแล้วนะครับโอ้โหเป็นการเริ่มต้นที่ดีมากเลยโอ้สุดยอดเลยครับเทคโนโลยีสารพี อ่ะ1 2 3เหนื่อยไหมจ๊ะพี่จ๋า น้องทำท่าอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย ทำแล้วสบาย
รุ่นนี้เป็นรุ่นที่ 2 จัดอบรมณชั้น 4 อาคารเฉลิมพระเกียรติ วิทยาลัยเทคโนโลยีและการจัดการสารพีตำบล หนองพึ่งอำเภอสารพีจังหวัดเชียงใหม่ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้นักศึกษาตระหนักถึงคุณูปการอันใหญ่หลวงของพระมหากษัตริย์ไทย และร่วมแสดงความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณด้วยการแสดงออกถึงความจงรักภักดี ตลอดให้ผู้เข้าร่วมโครงการได้ตระหนักในหน้าที่ของชนชาวไทย ในการพิทักษ์รักษาไว้ซึ่งชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ รวมถึงการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว กระผมขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธี ได้กรุณากล่าวให้โอวาทและเปิดการอบรมต่อไปขอกราบขอบคุณครับ
สถาบัน วิทยาลัยเทคโนโลยีการจัดการสารพี ท่านบรรดาคณาจารย์จากสถาบันแห่งนี้นะครับรวมตลอดจนถึง ท่านผู้แทนผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรสารพี น้องๆนักศึกษาจากวิทยาลัยครับเมื่อนี้นะครับไปช่วยปฏิบัติ และส่วนหนึ่งนะฮะ ทางอำเภอนะฮะก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าน้องๆนักศึกษานะครับคงจะเก็บเกี่ยวความรู้ที่ได้ในครั้งนี้นั้นนี้นะครับเราคงเห็นแล้วนะครับว่าพระองค์ท่านนั้นนะครับเหน็ดเหนื่อยครับ การที่จะทำงานเพื่อสังคม ท่านเหน็ดเหนื่อยในการที่จะทำงานเพื่อ พี่น้องชาวบ้านนะครับซึ่งถ้าจะว่าไปแล้วพวกเขาก็คือลูกหลานของท่าน
ภัยหนึ่งนะครับซึ่งกระทบต่อสถาบันชาติของเรานะครับ
นะครับ
ในฐานะที่เราดูแลความมั่นคงนะครับเกี่ยวกับสถาบันชาติศาสนานะครับพระมหากษัตริย์ของกองบัญชาการตำรวจสันติบาลนะครับแจ้งได้นะครับที่อยู่ถ้าเป็น จดหมายนะครับก็กองบัญชาการตำรวจสันติบาลนะครับถนนพระราม 1เขตปทุมวันกรุงเทพมหานครนะครับ
เราโตแล้วเราจะไม่เป็นอย่างนี้
สวัสดีสำหรับ นักศึกษา ของสถาบันแห่งนี้ทุกคน วันนี้ถือว่า อย่างที่ท่านพิธีกรได้พูดเป็นมงคลอยู่หลายๆเรื่อง อย่างน้อย พระอาจารย์ว่าวันนี้พวกเราได้ปี 2 ปีหลายๆเอาเป็นว่าหลากหลายชั้นก็แล้วกัน เรามาวันนี้ครับ พระอาจารย์ว่าสิ่งที่เราควรจะได้ เราควรจะนำไปใช้ในชีวิตประจำวันของเราด้วย โครงการนี้นะครับ
ชัยพรคะ
ครับสวัสดีครับผม
ค่ะ ท่านมีความรู้สึกยังไงบ้างคะที่ได้เข้ามาร่วมโครงการ
ครับก่อนอื่นก็ขออนุญาตแนะนำตัวนะครับผมชื่อสวรรค์แคว้นไทยสงฆ์ซึ่งเป็นผู้บริหารด้านการท่องเที่ยวอยู่ แล้วก็ดีใจแล้วก็ภาคภูมิใจปลาบปลื้มใจนะครับที่หนึ่งครั้งในชีวิต ของเราเองเนี่ยได้มีโอกาสมาตอบแทน บุญคุณของแผ่นดินนะครับได้มาพูดถึงเรื่องของการสร้างจิตสำนึกต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ ซึ่งจริงๆแล้วคนไทยทุกคนเนี่ย มีความรู้สึกมีจิตสำนึกที่ดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์อยู่แล้วแต่ว่าการที่ได้เข้ามายิ่งทำให้เรา ซาบซึ้งใจแล้วก็รักสถาบันพระมหากษัตริย์มากเลยนะครับว่าได้มาเห็นข้อมูลที่พระองค์ท่านได้ทุ่มเท แล้วก็ได้เห็นข้อมูลดีๆซึ่ง โอกาสที่เยาวชนของชาติไทยเราได้เข้ามาร่วมโครงการนี้ จะถือว่าเป็นสิ่งที่เป็นมงคลสูงสุดในชีวิตเลยนะครับซึ่งตัวผมเองได้มีส่วนร่วมตรงนี้ก็รู้สึกดีใจและก็ภาคภูมิใจมากครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์คะในการจัดอบรมโครงการสร้างจิตสำนึกรักสถาบันเนี่ยค่ะ สถาบันแห่งนี้เคยจัดที่ไหนมาก่อนไหมคะ
สถาบันแห่งนี้ยังไม่เคยจัดที่ไหนมาก่อน
และจากการที่ตำรวจสันติบาลได้มา จัดอบรมเนี่ยค่ะแล้วก็ ทางสถาบัน เทคโนเนี่ยค่ะจะมีการต่อยอดยังไงบ้างคะ
ก็เราก็จะต่อยอดโครงการนี้เพราะโครงการนี้เป็นโครงการที่ดี ส่งเสริมจิตสำนึก ต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ทุกวันนี้เราก็สนองนโยบาย ของสถาบันพระมหากษัตริย์แล้ว ยกตัวอย่างเช่น โครงการ ซ่อมสร้างโซลาร์เซลล์แล้วก็สร้างศูนย์เรียนรู้ โซลาร์เซลล์ตามแนวพระราชดำริขององค์สมเด็จพระเทพ อยู่แล้ว แล้วโครงการต่อไปที่เราจะทำดำเนินการ ก็คือโครงการสอนวิชาชีพ แก่โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน บ้านใหม่พัฒนาสันติที่อำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่ ครับผม
อย่างนั้นก็ขอขอบพระคุณอาจารย์นะคะ
ครับ